หมวดของเครื่องใช้ เด็กๆก็จะต้องรู้นะคะว่า แก้วน้ำ เก้าอี้เตียงนอน แว่นตา กระจกผ้าเช็ดตัวต่างๆนานา เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หมวดคำกริยา หมวดราชาศัพท์สำหรับพระสงฆ์ ในนี้ในหนังสือเรามีให้ไหม หมวดต่างๆ
มีครับ
ในหนังสือเรามีให้อยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ เวลาทำงานก็เปิดดูที่หนังสือประกอบด้วย ทีนี้มันไม่ยากหรอก เรามาทบทวนดีกว่า เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่สองแล้ว ลองค้นหาคำศัพท์ต่อไปนี้สีจับคู่ให้มันตรงกับคำสามัญที่เขาให้ คำราชาศัพท์ที่เขาให้มา ก็จะมีคำว่า กริ้ว ตรัส เสวย เสด็จพระราชดำเนิน ทรงม้า ทรงปืน ทรงพระเมตตา ประชวร ทรงศึกษา ทรงถือ ทีนี้ขยับมาดูข้างๆสิ กริ้ว คำว่ากริ้ว หมายความว่า
โกรธครับ
หมายความว่า
โกรธครับ
โกรธ โกรธนั่นเอง หมายความว่าโกรธ สีม่วงแล้วกัน หมายความว่าโกรธ ตรัสล่ะ คำที่สองตรัส ดูเนี่ย โกรธเอาไปแล้วตัดออก
พูดครับ
ตรัสแปลว่า
พูดครับ
ตรัสแปลว่าพูด เสวย
รับประทานครับ
มีไหม มีไหมในนี้ มีคำว่ารับประทานไหมในนี้
กินครับ
ดูฝั่งนี้ประกอบด้วยจ้ะพ่อ พ่อดูฝั่งนี้ประกอบด้วยนะ ว่ามันมีให้เราไหม
กินครับ
อ่า มันมีให้ แค่คำว่า กิน ในข้อที่แปด เสวย แปลว่ากิน ต้องดูด้วยนะว่าเขาให้คำอะไรเรามานะ เสด็จพระราชดำเนิน แปลว่า เสด็จพระราชดำเนิน เป็น เป็นกริยา เป็นการกระทำอ่ะ
เรียนครับ
แปลว่าเรียนเหรอ มีใคร มีใครแปลว่าอย่างอื่นอีกไหม พี่เจ้าคุณบอกว่าเรียน
ไม่ใช่ครับไปครับ
อ๋อ เสด็จพระราชดำเนินคือแปลว่าไป นะจ๊ะ ทรงม้า ง่ายๆเลยทรงม้า
ขี่ม้า ครับ
ทรงม้าก็คือขี่ม้า ขี่ม้า ทรงปืน
ยิงปืนครับ
ยิงปืนครับ
อ่า ยิงปืน ช่วยกันทำมาหากินหน่อยลูก ตอบกันหน่อย ยิงปืน ทรงพระเมตตา
เมตตา
เมตตาครับ
อ่า เมตตา ถูกต้อง ประชวร
ป่วยครับ
ป่วยครับ
โอ้ เก่งจังเลย ประชวรแปลว่าป่วย ทรงศึกษา
เรียนครับ
อ่า เรียน ทรงถือ
ถือครับ
ครับ
ถือครับ เก่งมาก ถ้า ถ้าเขามีคำมาให้เราแบบนี้อ่ะ เนี่ย ถ้าเขามีคำข้างๆมาให้เรา มันก็จะง่ายสำหรับเราในการทำใช่ไหม แต่ว่าถ้าไม่มีมาให้ก็จะยากนิดนึง ต้องไปค้นหาความหมาย อ่า ทีนี้ไม่มีคำมาให้แล้ว พอไม่มีคำมาให้แล้วนะ เขามีแต่บอกว่า เขียนเครื่องหมายกาถูก หน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายกากบาททับ หน้าข้อความที่มันผิดนะคะ มีให้เลือกอยู่สองอย่างด้วยกัน ไม่มีข้อความให้ละ มีแค่ให้เลือกถูกกับผิด มาดูที่ ข้อที่หนึ่ง ราชาศัพท์ หมายถึงคำที่ใช้กับพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านายเท่านั้น สุ่มถาม สุ่มถาม อย่าเพิ่งตอบกันมานะ สุ่มถามก่อน ปวริศา มีอยู่แค่นี้แหละ ครูก็จะสุ่มแค่นี้แหละ ปวริศาอยู่ไหมล่ะคะ
อยู่ค่ะ
อ่า ปวริศา หนูคิดว่าข้อที่หนึ่ง เราจะใส่เครื่องหมายกาถูกหรือกาผิด
กาถูกค่ะ
ราชาศัพท์หมายถึงคำใช้กับพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านายเท่านั้น
กาถูกค่ะ
รู้จักกาถูกใช่ไหม
ค่ะ
กวินธิดาเข้ามาใหม่จ้ากวินธิดา ฮัลโหล กวินชิดา อ้าว เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ยินเสียง ข้างๆนิชคุณคือใคร
เอกวินครับ
อ่า ข้างๆนิชคุณคือเอกวิน เดี๋ยวครูจะจำไว้ว่าเอกวินแล้วก็น้องของฮัมซี อ่ะ เอกวินตอบครูนะว่าข้อความที่หนึ่งเมื่อกี้ปวลิสาบอกว่าให้กาถูก เอกวินจะกาถูกหรือกาผิด
ถูกครับ
เอกวินก็ตอบกาถูกใช่ไหม ข้อนี้นะ ย้อนกลับไปดูที่แบบฝึกหัดที่ให้ทำ มันแบ่งคำราชาศัพท์อะไว้ใช้กี่คน ย้อนกลับไปมีพระสงฆ์มีใช้ไหม มีพระสงฆ์ก็มี ใช่ไหมดังนั้นมันจะมาแค่ว่าใช้กับพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านายเท่านั้นน่ะไม่ได้ จะต้องมีพระภิกษุสงฆ์ด้วย ดังนั้นข้อนี้ให้ใส่เครื่องหมายผิดนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่สอง กริยาราชาศัพท์สำหรับพระเจ้าแผ่นดินต้องมีคำว่าทรงไหม ฉันกริยาในที่คือการกระทำใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้ขี่ม้าเอ่ย ขี่ม้าเอ่ย กินเอ่ย ถือเอ่ย ต้องมีทรงอยู่หน้าไหมสำหรับพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าสำหรับพระเจ้าแผ่นดินก็จะต้องมีทรงไหม สุ่มใครดี ธนพัฒน์รอมาลี เขายังอยู่ไหม ธนพัฒน์รอมาลี ธนพัฒน์รอมาลียังอยู่ไหม อ่ะ นิชคุณก็ได้มา นิชคุณ ข้อที่สองจะถูกหรือจะผิด ดูนะ เนี่ย ต้องมี ต้องมีทรงนำหน้าเสมอไปไหม
ผิดครับ
คำกริยาอาการต่างๆเนี่ย ต้องมีทรงอยู่ข้างหน้าเสมอไหม ฮะ ข้อนี้ นิชคุณก็ไม่ตอบ ข้อนี้ไม่จำเป็นต้องมีทรงเสมอ ข้อนี้คือไม่จำเป็นนะคะ เสวยยังไม่มีทรงอยู่ข้างหน้าเลย เห็นไหม ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกัน จะมีทรงหรือไม่มีก็ได้ พระเจ้าแผ่นดินทรงยิงปืน ข้อนี้มีเฉลยแล้วเมื่อข้างบนเมื่อกี้ ข้อนี้จะใส่ถูกหรือผิด
ผิดครับ
เหรอ ข้อนี้ผิดเหรอ นิชคุณดูข้างบน ดูข้างบน เขายิงปืนน่ะ พระเจ้าแผ่นดินทรงยิงปืน คำว่ายิงปืนมีทรงอยู่ข้างหน้าไหม มีไหม มีเห็นเปล่า
มีครับ
เออ เห็นเปล่าเนี่ย เห็นเปล่า ดังนั้นข้อความนี้ถูกหรือผิด
ถูกครับ
ถูกต้อง พระภิกษุป่วยเป็นไข้ ถูกหรือผิด
ผิดครับ
ข้อนี้ผิด คำว่าป่วยต้องใช้คำว่า
อาพาธครับ
อะไร อะไรจ๊ะ
อาพาธครับ
อ่า อาพาธ นั่นเอง ข้อนี้ผิด ผักทอดยอดคือผักบุ้ง ใช่หรือไม่ เอาแล้ว มองซ้ายมองขวาแล้ว เอกวินช่วยด้วย เอกวินช่วยด้วยแล้วแล้ว ผักทอดยอดคือผักบุ้งใช่หรือไม่ มีหน้าที่ตอบแค่ว่าใช่กับไม่ใช่แค่นั้นแหละเอกวินเอ้ย ใช่หรือไม่ ช่วยนิชคุณหน่อยแล้ว นิชคุณไม่ไหวตอบครูละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ เอกวินตอบว่าใช่ ถูกต้อง เอกวิน คือถูกต้อง มันคือ ผักทอดยอด มันเป็นคำสุภาพนะคะ ผักบุ้งอ่ะ ทีนี้ไปเดินตลาดนัด วันนี้มีตลาดปะ ไปเดินตลาดนัดก็นั่นแหละ แม่ค้าครับ เอาผักทอดยอดกำหนึ่งครับ แม่ค้าได้เฟี้ยงผักบุ้งให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปปลาหางคือปลาไหล ใช่หรือไม่
ผิดครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ผิดครับ
ผิดหรือถูก
ใช่ครับ
ครับ
อ่า ขนุนบอกว่าใช่ ข้อนี้ใช่ครับ พระเจ้าแผ่นดินทรงพระอักษรนะ ทรงพระอักษร หมายถึง ทรงแต่งหนังสือใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ใช่ ข้อนี้ผิด ทรงอักษรคือเขียนหนังสือ คือเขียนหนังสือ แต่ถ้าแต่ง ถ้าแต่งคือพระราชนิพนธ์ ถ้าแต่งคือ ทรงพระราชนิพนธ์หรือพระราชนิพนธ์ เวลาแต่งเพลงอ่ะ ก็คือพระราชนิพนธ์ใน พระบาทสมเด็จอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าทรงอักษร อักษรคือตัวหนังสือก็คือเขียนหนังสือนะคะ ต่อไปข้อที่แปด ผ้าเช็ดหน้าของพระเจ้าแผ่นดินเรียกว่าซับพระพักตร์ ใช่หรือไม่ เอาน้องฮัมซีมาตอบหน่อยสิ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร
วรพัฒน์ครับ
รู้จักแต่ว่าในนามของน้องฮัมซี ใช่หรือไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ นิชาพัฒน์ นิชาพัฒน์ ประดับญาติ อยู่ไหมจ๊ะ ฮัลโหล
อยู่ค่ะ
อ่านิชาพัฒน์ ซับพระพักตร์หมายถึง ผ้าเช็ดหน้า ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
อ่า ใช่ คำตอบก็คือถูกต้องนะคะ พระพักตร์หมายถึงหน้า ซับก็คือเช็ดนั่นแหละ บรรทมหมายถึงนอน ข้อนี้ใครตอบไม่ได้ ถูกหรือผิด บรรทม
ใช่ครับ
บรรทมถูกแล้ว
ครับ
และสุดท้ายคือพระเจ้าแผ่นดินรับประทานอาหารที่พระตำหนัก ถูกไหม ถูกหรือผิด รับประทานอาหาร พระเจ้าแผ่นดินจะรับประทานอาหารไหม พระเจ้าแผ่นดินต้องทำอะไร
เสวยครับ
อ่า พระเจ้าแผ่นดินจะต้องเสวยเท่านั้น ดังนั้นข้อนี้ผิดจ้า ก็คร่าวๆ ทบทวนความรู้ให้คร่าวๆนะคะ ทีนี้เปิดแบบฝึกหัดของแต่ละคนมาจ้า แบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบแปด จ้า แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด แบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบแปด เปิดหรือยังคะ เปิดกันแล้วแหละ
เปิดแล้วครับ
ครับ
ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ เขาจะให้นักเรียน ค้นหาคำนามราชาศัพท์ที่เขียนเนี่ย เอามาเขียนให้ตรงกับภาพที่เขาชี้ เอามาเขียนให้ตรงกับภาพที่เขาชี้ มีอยู่ด้วยกัน สองหมวด คือหมวดร่างกาย และหมวดเครื่องใช้ มาดูที่ภาพแรกที่เขาชี้ ดูข้างบนสุด ข้างบนสุดที่เขาชี้คือเขาชี้มาที่ศีรษะ ดังนั้น อันนี้ให้เป็นศีรษะนะคะ คำนี้ให้เป็นศีรษะ คำนี้ให้เป็นศีรษะ ราชาศัพท์ของศีรษะก็คือ พระ
พระเศียรครับ
พระเศียร ตัวไหนสะกด
รอเรือครับ
รอเรือเป็นตัวสะกด นักเรียนเขียนลงในในเล่มนะ ไม่ใช่ว่าถ่ายภาพมาแล้วก็เขียนแบบครูนะ อันนี้ไม่เอานะคะ ให้เขียนลงในเล่ม แล้วก็ถ่ายรูปมา ไม่ใช่ว่าถ่ายรูปปั๊บ แล้วก็เอามาเขียนในโปรแกรมแบบครูนะ ไม่เอานะ มีนะ คนทำงานส่งมาเนี่ย ให้ทำลงในเล่ม ต่อไปภาพลูกศรที่สอง เขาชี้มาที่ ที่ดวงตา ดังนั้นตา ดวงตาจะเรียกว่า พระ
พระเนตรครับ
อ๋อ พระเนตร นั่นเอง มีข้อไหนที่จะถามอีกไหม อันไหนภาพไหนไม่ชัดมีไหม ไม่มีเนาะ ทำได้แหละ ภาพนี้ก็จะเป็นรองเท้า อันนี้ให้เป็น ให้เป็นกางเกง ภาพนี้ให้เป็นกางเกง จะได้หาง่ายๆ จะได้หาง่ายๆเนาะ ภาพนี้ก็จะเป็นมือ ภาพนี้จะเป็น ให้เป็นแขน ไม่ใช่สิ เขาบอกว่าหมวดร่างกายจะมากางเกงไม่ได้ ให้เป็นเข่า หน้าแข้ง เข่า หรือแข้ง โอเคนะ เข่าขาแข้งก็ว่ามา เพราะว่าเป็นหมวดร่างกาย อันนี้ให้เป็นแขน ตรงนี้ให้เป็น อก ปาก หู จมูก โอเคนะ ตรงนี้คือจมูกนะ คำนี้ อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้สวยๆ
ครูครับภาพภาพที่สามมันต้องเป็นปลายแขนไม่ใช่ครับ
อะไรนะ อะไรนะ
ครูครูครับภาพที่สามปลายแขนไหมครับ
ภาพที่สาม ภาพที่สาม อันนี้ใช่ไหม อันนี้คือแขน แขนเฉยๆ มีแขนเฉยๆ หาที่มันง่ายๆให้ละ โอเค ทีนี้ หมวดเครื่องใช้ หมวดเครื่องใช้คิดว่าไม่ยากหรอก เพราะว่ามันมีภาพให้ ภาพนี้คือ มันจะคืออะไร แท่นอะไร มันคือเตียงนอนอ่ะ
พระแท่นบรรทมครับ
อืม พระแท่นบรรทม หรือว่าแท่นบรรทม นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นแหวน กระจก เสื้อ กางเกง แล้วก็รองเท้า โอเคนะ ได้แหละ ไม่น่าจะยาก โอเค นี่คือการบ้านในวันนี้ ใครเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งได้เลยนะคะ สำหรับการเรียนออนไลน์ อธิบายสดก็จบลงเพียงเท่านี้ เจอจะเราจะเจอกันแบบสดจน